สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชูฉัตรประมูลผลเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนำผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรวิทยาการประกันภัยระดับสูงวปสรุ่นที่สิบเอ็ดและผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะพร้อมทั้งทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูล โอกาสนี้คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาทีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายมานิตสุขสมจิตประธานมูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยนำผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรผู้บริหารยุทธศาสตร์การสื่อสารมวลชนระดับสูงบยสสรุ่นที่สามเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานวุฒิบัตรและเข็มที่ระลึกของสถาบัน โอกาสนี้คณะกรรมการมูลนิธิพัฒนาสื่อมวลชนแห่งประเทศไทยกรรมการบริหารสถาบันอิสราคณะกรรมการหลักสูตรและเจ้าหน้าที่สถาบันอิสราร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและภริยาเฝ้าถวายพระกยาหารค่ำในโอกาสเสด็จเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย หก ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณภัตตาคาร ดิคอฟเทนสตูเบอร์ โรงแรมที่ประทับ ออโรเพลิเออร์เซอร์โฮฟ ไฮเดลแบร์ก เมืองไฮเดลแบร์ก พระราชทานพระวโรกาสให้ นายณัฐวัฒน์ กฤษณามระ เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและภริยา เฝ้าถวายพระกรยาหารค่ำ ในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจ ณ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยจะทรงลงพระนามและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพิ่มเติม ระหว่างราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ กับศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ณ เมืองไฮเดลแบร์ก และทรงงานทางวิชาการของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ตามคำกราบทูลเชิญของศูนย์วิจัยโรคมะเร็งแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทั้งนี้ทรงมีพระปณิธานมุ่งมั่นให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล ทำหน้าที่ผลิตบุคลากรทางการแพทย์ การวิจัย วิทยาศาสตร์ในสาขาที่ขาดแคลนให้กับประเทศไทย รวมทั้งค้นคว้าวิจัยและพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทย ให้มีสุขภาพอนามัยที่ดียิ่งขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเมืองไฮเดลแบร์ก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
องคมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดค่ายอาสาพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือครั้งที่ สามสิบเจ็ด และตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายอาสาพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือครั้งที่ สามสิบเจ็ด ภายใต้โครงการสืบสานพระราชปณิธานองค์ราชา ราชภัฏจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมป้องกันไฟป่า แก้ปัญหาหมอกควัน จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน เขื่อนสิริกิติ์ และโรงเรียนชุมชนผาเลือดวิทยาคาร โดยมีผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ แปด แห่ง รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ร่วมสร้างแนวกันไฟระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร พัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาติสวนไผ่ และสร้างฐานการเรียนรู้แบบ Brain Based Learning สำหรับโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่รอบอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน ช่วงบ่ายองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด โดยรับฟังการบรรยายสรุปแนวทางการยกระดับคุณภาพการศึกษาจากคณะบดีได้แก่คณะครุศาสตร์คณะวิทยาการจัดการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาลัยน่านคณะเกษตรศาสตร์คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์และคณะพยาบาลศาสตร์เน้นการจัดการเรียนรู้การสอนฐานสมรรถนะรวมทั้งพัฒนา soft skills ควบคู่กับ hard skills ตามสาขาวิชาและส่งเสริมอาชีพที่สองตามสาขาวิชาเอกเพื่อเพิ่มโอกาสการมีงานทำให้แก่บัณฑิต นอกจากนี้ยังรับฟังรายงานสรุปการขับเคลื่อนงานด้านกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาเข้าพบเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินกิจกรรมสร้างสรรค์ของนักศึกษารวมทั้งรับฟังประเด็นด้านสวัสดิการและการอำนวยความสะดวกด้านต่างๆของมหาวิทยาลัย คณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ช่วงเช้าพลอากาศเอกสมคิดสุขบางในฐานะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ณเรือนจำจังหวัดภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตควบคุมผู้ต้องขังชายหญิงรวม สามพันสามร้อยสามสิบแปด คนมีพยาบาลวิชาชีพจำนวน หก คนบุคลากรประจำสถานพยาบาลจำนวน หก คนพยาบาลช่วยราชการ หนึ่ง คนนักจิตวิทยา สอง คนและอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำอสรจหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนเรือนจำภูเก็ตดำเนินการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและสุขภาพตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขังอาทิด้านสูทกรรมและโรงเลี้ยงผ่านการรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัย Clean Food Good Taste มีโซนแยกการผลิตอาหารพุทธและอาหารอิสลามด้านอาหารปลอดภัยตรวจสารปนเปื้อนฟอร์มาลีนสารฟอกขาวสารกันราปีละหนึ่งครั้งผลไม่พบสารปนเปื้อนด้านระบบบำบัดน้ำเสียมีบ่อพักน้ำเพื่อกรองเศษอาหารก่อนปล่อยสู่บ่อพักน้ำนอกเรือนจำจำนวนสี่บ่อด้านจิตเวชคัดกรองสุขภาพจิตในผู้ต้องขังแรกรับมีบริการคลินิกคลายเครียด ให้คำปรึกษาคัดกรองเบื้องต้นและจัดกิจกรรมบำบัดปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยจิตเวช เก้าสิบสาม คนได้รับการรักษาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนพ้นโทษและด้านสถานพยาบาลร่วมกับโรงพยาบาลถลางซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายและโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตดำเนินงานเพื่อสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขังอาทิจัดห้องและสถานที่แยกกักโรคตรวจคัดกรองหาเชื้อ เอช ไอ วี ซิฟิลิสไวรัสตับอักเสบซีและวัณโรคในผู้ต้องขังแรกรับและผู้ติดเชื้อรายเก่า รวมทั้งสนับสนุนทีมแพทย์เข้าตรวจรักษาโรคทั่วไปภายในเรือนจำเดือนละสองครั้งและตรวจแบบเทเลเมดิซีนสัปดาห์ละหนึ่งครั้งกรณีฉุกเฉินสามารถตรวจผ่านระบบแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้ทันทีด้านทันตกรรมด้านทันตกรรมได้รับการสนับสนุนห้องทันตกรรมและมีแพทย์เข้าตรวจภายในเรือนจำเดือนละสองครั้งนอกจากนี้ได้นำนวัตกรรมราชทัณฑ์ปันสุขวงล้อกายภาพบำบัดมาใช้พัฒนาระบบสุขภาพผู้ต้องขังคณะยังตรวจเยี่ยมห้องแม่และเด็กภายในแดนหญิงปัจจุบันมีเด็กติดผู้ต้องขังสองคนและหญิงตั้งครรภ์สองคน ช่วงบ่ายคณะตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ณโรงพยาบาลถลางในการนี้เชิญพระราชกระแสแสดงความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวกับบุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ โรงพยาบาลถลางเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายดูแลผู้ต้องขังภายในเรือนจำจังหวัดภูเก็ตมีห้องตรวจทางด่วนปันสุขสำหรับเป็นช่องทางพิเศษแก่ผู้ต้องขังป่วยที่ออกมาตรวจรักษาที่โรงพยาบาลห้องบริการตรวจด้วยระบบเทเลเมดิซีนจุดพักคอยปันสุขและห้องราชทัณฑ์ปันสุขสำหรับผู้ต้องขังป่วยจำนวนสองห้องห้องละสองเตียงแยกชายหญิง บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสืบสานรักษาและต่อยอดดำเนินโครงการดอยคำโมเดลช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้แก่เกษตรกรและรักษาสิ่งแวดล้อม นายพิพัฒนพงศ์อิสระเสนาณอยุธยากรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดติดตามการดำเนินงานโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่สองแม่จันอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายซึ่งรับซื้อผลไม้ตามฤดูกาลจากเกษตรกรในพื้นที่เพื่อผลิตน้ำผลไม้พร้อมดื่มน้ำมะเขือเทศน้ำเสาวรสน้ำสตรอเบอรี่น้ำลิ้นจี่โดยเน้นการผลิตน้ำผลไม้น้ำตาลต่ำเพื่อให้ทันกับยุคสมัยที่ประชาชนหันมาใส่ใจสุขภาพส่งออกจำหน่ายทั้งในประเทศและประเทศในแถบเอเชียโดยสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อมได้ดำเนินงานโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่สองแม่จันโดยต่อยอดจัดตั้งโครงการดอยคำโมเดลส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ใกล้โรงงานปลูกผลไม้ปลอดสารพิษเช่นเสาวรสและเกษตรกรยังร่วมกันจัดตั้งกลุ่มแปรรูปผลไม้ที่ปลูกตามฤดูกาลเช่นการควักเมล็ดเสาวรสด้วยมือก่อนที่จะนำส่งให้กับโรงงานหลวงสำเร็จรูปที่สองแม่จันเพื่อผลิตเป็นน้ำเสาวรสสำเร็จรูปต่อไป โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากโรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปสองแม่จันให้คำแนะนำอบรมวิธีการทำตรวจสถานที่ดูแลการผลิตทุกขั้นตอนช่วยให้ได้สินค้าที่สะอาดลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการขนส่งในระยะใกล้ใช้รถขนส่งขนาดเล็กลง ทำให้สภาพแวดล้อมกลับมาดีขึ้นช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เสริมรายได้ตลอดปีจากผลไม้ประจำฤดูกาลซึ่งปัจจุบันมีการจัดตั้งโครงการดอยคำโมเดลในจังหวัดเชียงรายรวม สิบหก กลุ่ม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะอีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎานะคะส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์สิริลาไปก่อนสวัสดีค่ะ